นายกรัฐมนตรีแถลงด่วนติดตามสถานการณ์แผ่นดินไหวประกาศให้ทั่วประเทศเป็นพื้นที่ฉุกเฉินครับนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้เรียกประชุมด่วนนะครับ
เรียบร้อยแล้วนะคะกระทรวงมหาดไทยได้แจ้ง ให้กรุงเทพนะคะเป็นพื้นที่ฉุกเฉินนะคะแล้วก็ ได้แจ้งทั่วประเทศนะคะให้ทำเสมือนว่าเป็นเหตุการณ์ฉุกเฉินทั้งหมดนะคะเพื่อเมื่อมีเหตุการณ์ที่ต้องช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างไร
เพื่อติดตามสถานการณ์แผ่นดินไหวที่ศาลากลางจังหวัดภูเก็ต หลังเกิดเหตุแผ่นดินไหวรุนแรงโดยมีต้นทางมาจากประเทศเมียนมา
ก็จะสามารถช่วยได้ทันที
และได้ส่งผลกระทบต่อพื้นที่ทางตอนเหนือของประเทศไทย
นะคะและตอนนี้ค่ะมีการเตือนไปทางให้ทาง
รวมถึงกรุงเทพมหานครและก็มีรายงานเหตุอาคารถล่มในเขตจตุจักรด้วยครับทางด้านกระทรวงมหาดไทยนั้นได้ประกาศให้กรุงเทพมหานครเป็นพื้นที่ฉุกเฉินนะครับพร้อมแจ้งเตือนให้ทุกจังหวัดทั่วประเทศเตรียมความพร้อมรับมือเหตุการณ์โดยให้ถือเป็นภาวะฉุกเฉินเพื่อให้หน่วยงานสามารถดำเนินการช่วยเหลือประชาชนได้ทันท่วงทีครับ
EE นะคะส่ง SMS แล้วก็ ให้รวม ในเรื่องของ SMS ส่งไปบอกพี่น้องประชาชนนะคะว่า เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น และต้องปฏิบัติตัวเบื้องต้นอย่างไรตอนนี้ทางรัฐบาลก็พยายามที่จะ ลงสื่อทุกช่องทางนะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่าทางทีวีก็ตามนะคะเพื่อให้พี่น้องประชาชนทราบเบื้องต้นว่าต้องปฏิบัติตัวอย่างไรจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวค่ะ
และนอกจากนี้นะครับท่านนายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมได้ส่งข้อความ SMS
อันนี้นะคะมีการสั่ง EE เรื่องของเซลล์
แจ้งเตือนประชาชนพร้อมเผยแพร่แนวทางปฏิบัติตัวเบื้องต้นนะครับเมื่อเกิดเหตุแผ่นดินไหวเพื่อให้ประชาชนรับมือได้อย่างปลอดภัย
EIS นะคะแล้วกลาโหมนะคะแล้วท่านผบ. สสวันนี้ก็ ซูมกันมานะคะเพื่อที่ได้เตรียมเรื่องของสนับสนุนกำลังพลค่ะให้หน่วยงานความมั่นคงนะคะได้ดูแลในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยค่ะ
ขณะเดียวกันครับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กระทรวงกลาโหมและกระทรวงมหาดไทย
แล้วก็ได้มีการสั่งการให้ทางกระทรวงทรัพย์นะคะ
จะได้บูรณาการร่วมกันเพื่อระดมกำลังดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนครับ
เร่งดูแล้วก็คาดการสถานการณ์
รวมถึงเฝ้าติดตามและคาดการณ์ After Shock ซึ่งโดยปกติจะเกิดขึ้นภายใน
ตอนนี้ค่ะแผ่นดินไหวโดยปกติแล้วนะคะ จะมี after shock ที่เกิดขึ้นภายใน 2 ชั่วโมงหลังจากเกิด
2 ชั่วโมงแรก หลังเกิดเหตุการณ์หลัก และมีแนวโน้มความรุนแรงที่ลดลงครับส่วนทางด้านกระทรวงคมนาคมนั้นนะ
ที่แผ่นดินไหวครั้งแรกนะคะและ after shock ที่เกิดขึ้นใน
ครับได้ประกาศชะลอเที่ยวบินที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเป็นเวลา
2 ชั่วโมงนี้ ปกติแล้วจะ
20 นาทีครับเพื่อประเมินความปลอดภัย
ค่อยๆแรงน้อยลงเรื่อยๆ ความแรงจะไม่เท่าครั้งแรกนะคะ
ในขณะที่กระทรวงสาธารณสุขได้เตรียมพร้อมหน่วยพยาบาลและทีมแพทย์ฉุกเฉินในพื้นที่เสี่ยง
แล้วก็จะน้อยลงเรื่อยๆเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนที่ ได้รับผลกระทบตรงนี้นะคะก็อย่างน้อยก็ได้ทราบข้อมูลค่ะว่าความแรงนี้ของแผ่นดินไหวจะค่อยๆลดลง
และได้มีคำสั่งให้โรงเรียนทั่วประเทศปิดการเรียนการสอนเป็นการชั่วคราวครับ โดยท่านนายกรัฐมนตรีนะครับก็ได้ฝากเตือนประชาชนที่อาศัยอยู่ในอาคารสูงให้งดใช้ลิฟต์และใช้บันไดแทนเพื่อความปลอดภัยนะครับ
จะเกิดขึ้นใน 2 ชั่วโมงนะคะแล้วก็ถ้าตามข้อมูลสถิติแล้วเนี่ย ใน 24 ชั่วโมงมีสิทธิ์เกิดแผ่นดินไหวได้อีกนะคะ
พร้อมย้ำว่ารัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังดำเนินการมาตรการอย่างเร่งด่วน
ตอนนี้ค่ะในคมนาคมนะคะ
ขอให้ประชาชนอย่าตื่นตระหนกเกินไป
ดูแลเรื่องของการเดินทางทางอากาศแล้วก็ทางรถยนต์นะคะ
แต่ให้เฝ้าระวังและปฏิบัติตามคำแนะนำอย่างเคร่งครัดครับ
ตอนนี้ทางสุวรรณภูมินะคะมี
ทางนี้ประชาชนสามารถติดตามสถานการณ์ได้ทางสถานีโทรทัศน์ NBT ซึ่งจะรายงานความคืบหน้าแบบเรียลไทม์ตลอด
เซลล์ของ AOT อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะก็ ไม่มีเหตุการณ์น่าเป็นห่วงใยแต่ว่าเบื้องต้นให้โฮ การ
24 ชั่วโมงครับ
ออกและก็การเข้า